ฉันกินไปแล้วฉันว่าอ้าวทำไมมันงอกล่ะเม็ดมันวะ <laughs> แต่เขาว่าเม็ดก็กินได้นะพี่น้อง เม็ดมันจะมีรสชาติเหมือน อัลมอนด์เขาบอก ถ้ากินทั้งเปลือกไม่อร่อยฉันเคยกินแล้ว ฉันเคยชิมแล้ว <laughs> เลยเลิกกินก็เลยมันลอกเอาอย่างงี้จะอร่อยนี่ ปอกเปลือกก่อนจะถึงจะอร่อยจ้ะวิธีปอกเนาะนี่ จ้ะ ง่ายนิดเดียวจ้ะ กินให้อร่อยเนาะมันก็ต้องทำให้สวยๆให้แบบว่ากินได้ <laughs> กัดกินเลอะเทอะอันนี้เปลือกก็มันก็ไม่ดีนี่เม็ดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาปอกผลไม้จ้ะ ผลไม้แปลกที่เราไม่รู้จักเราก็ต้องรู้วิธีกินเนาะ ลูก ปี เป้ ปีแปะ <laughs> ชื่อแปลกต้องตั้งใจพูดจะชื่อเขาเนาะปีเป้ปีแปะ <laughs> จ้ะ ฉันซื้อมาเมื่อวานนี่ ฉันเคยกินเลยแหละเคยกินทุกปีเลยฉันก็ซื้อกินทุกปีเลยจ้ะมันขวนมันจะเป็นขนเนาะ นะ เมื่อกี้ฉันปอกลูกหนึ่ง มันอยู่ตรงนี้เนาะศอกมันเป็นขวนหอยอยู่อย่างนี้เนาะ จ้ะ นี่ คือฉันซื้อมาแล้วฉันก็กินไม่เป็นแล้วฉันก็กัดกินทั้งลูกเนาะ ก็ไปเจอเม็ดจ้ะ กัดกินทั้งลูกก็ไปเจอเม็ดซะแล้ว ก็เปลือกก็ไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวมีวิธีกินจ้ะเดี๋ยวจะมาบอกให้ดูเนาะจ้ะเนาะวิธีกินจ้ะ เม็ดก็จะเป็นสีนี่จ้ะ เขาบอกว่าเม็ดกินได้นะพี่น้อง เม็ดรสชาติเหมือนอัลมอนด์ว่ะ ลูกหนึ่งมี4 เม็ด ไม่รู้จะ4 เม็ดทุกลูกหรือเปล่าเนาะ นี่จ้ะ เนาะ ลอกอย่างงี้จ้ะ นี่ จะได้กินอร่อยจ้ะ ซื้อมาทีแรกฉันก็กัดกินเลย <laughs> โอ้ยทำไมมันไม่อร่อยวะเปลือกด้วยปะ มันก็จะฉ่ำสักหน่อยเนาะใส่ กระเป๋ามากระเป๋าไอ้ใส่น่ะรถเข็นที่ไปส่งหนังสือพิมพ์อะ <laughs> จ้ะ นี่จ้ะ ลูกนี้มี3 เม็ดจ้ะ บางลูกมี4 เม็ดเนาะ เนี่ย ฉันเห็นก็ร้านตุรกีเมื่อวานนี่ ก็เลยซื้อมา ชอบไปบ่อยๆจ้ะร้านตุรกีไปเห็นผลไม้อะไรแปลกก็ซื้อจ้ะ เนาะ มันไม่งอกแล้วนี่ งอกแล้ว จะไปปลูกบ้านเราก็ไม่ได้ไปเนาะ โควิดไม่ได้ไปหรอก <laughs> โควิดระบาดอีกรอบแล้ว โอ้ยช้ำช้ำคงไม่เป็นไรเนาะ แค่เมื่อวานนี่ฉันถือไม่ดี เสียงเครื่องล้างจานฉัน ดังหน่อย ไม่งอกแล้ว รีบงอกเนาะ บ้านสวยๆ ดู <laughs> จะงอกแล้วนี่ เม็ดน่ารักมาก นี่จ้าเสร็จแล้ว ไปกินกัน รสชาติก็อร่อยดีจ้ะ เปรี้ยวๆหวานๆ มันมะม่วงบ้านเรา แต่ว่ามะม่วงอะไร มะม่วงพันธุ์ไหน เดี๋ยวก่อน <laughs> ชิมหมดนี่ก็ไม่รู้จ้ะพันธุ์ไหน เปรี้ยว เปรี้ยวหวานจ้ะเปรี้ยวมากก็หวาน กลิ่นบอกไม่ถูก ว่ากลิ่นเหมือนอะไร กินหมดนี่ก็บอกไม่ได้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวไปคิดดูก่อน <laughs> โอเคจ้ะลองไปหาซื้อมาชิมจ้ะ ใครที่ยังไม่ชิม ไม่ได้ชิม อยู่ร้านตุรกีมีขายจ้ะ จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาติดตามรับชมกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า